ถูกล้วงกระเป๋านักร้องดังต้องเดินเท้า 90 กิโล ชีวิตนักร้องลูกทุ่งในอดีตนั้นช่างทรหดอดทนเกินกว่าคนรุ่นใหม่จะจินตนาการ วันนี้เรามีตัวอย่างของนักร้องสู้ชีวิตอีกท่านหนึ่งมาเล่าสู่ฟังครับ เป็นประวัติที่หายากของนักร้องเสียงดี มีเพลงดังในราวๆปี 2519 นามว่าธงชัย นครราช ซึ่งเป็นนักร้องในแนวเสียงครูสุรพลสมบัติเจริญ บวกกับไวพจน์เพชรสุพรรณ ความที่น้ำเสียงของเขาใกล้เคียงกับครูสุรพลทำให้ได้รับฉายาว่าสุรพล เมืองแม่โม เมืองแม่โมก็คือเมืองย่าโม นครราชสีมานั่นเอง ตัวอย่างเพลงดังของธงชัยนครราชก็มีเพลงมนรักหาดดอนจันทร์
อยู่คนละดินแดนอยู่คนละแคว้นยังรักกันได้เพียงเห็นหน้าน้องพี่ก็รักจับใจจนพี่หลงไหลอยากอยู่ไกลนานนาน
หนุ่มท่าจีนเป็นต้น
พี่เป็นหนุ่มลุ่มแม่น้ำท่าจีนล่องเรือทำมาหากิน อยู่ถิ่นสุพรรณบุรี
ธงชัย นครราชมีชื่อจริงว่าบุญเที่ยง ทุมขุนทดเกิดวันพฤหัสบดีเดือนอ้ายปี 2492 เป็นลูกคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 8 คนของคุณพ่อวันทุมขุนทดและคุณแม่สารทุมขุนทดครอบครัวมีอาชีพเป็นชาวไร่ข้าวโพดในหมู่บ้านตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเด็กชายบุญเที่ยง ทุมขุนทดเข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านตะเคียนในระหว่างที่เรียนก็ส่อแววว่าเป็นนักร้องเสียงดีเพราะเขาชอบร้องเพลงลาบวชและ3ปีที่ไร้นางซึ่งเป็นเพลงดังของไวพจน์เพชรสุพรรณในยุคนั้นเขาร้องให้เพื่อนฟังอยู่เสมอระหว่างเวลาว่างขณะรอเรียนหลังจากเรียนจบการศึกษาภาคบังคับเด็กชายบุญเที่ยงก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อเนื่องจากฐานะทางครอบครัวไม่เอื้ออำนวยเขาประเดิมงานแรกในชีวิตคือการรับจ้างเลี้ยงควายให้กับเพื่อนบ้านด้วยราคาค่าจ้างปีละ300 บาทในระหว่างที่รับจ้างเลี้ยงควายเขาก็ร้องเพลงบนหลังควายและร้องเพลงตามท้องไร่ท้องนาไปด้วยทำได้อยู่1 ปีเขาก็ตัดสินใจเดินทางเข้าไปเสี่ยงดูในกรุงเทพโดยมีความมั่นใจลึกๆว่าน้ำเสียงของตัวเองมีความไพเราะไม่น้อยไปกว่านักร้องดังในสมัยนั้นความหวังลึกๆของเขาก็คืออยากจะเป็นนักร้องแต่ว่างานชิ้นแรกในเมืองกรุงของเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นช่างต่อเก้าอี้จากนั้นก็ย้ายไปทำกุญแจรถจักรยานยนต์แล้วก็เข้าโรงงานทำสร้อยสแตนเลสก่อนที่จะออกมาเป็นช่างฟิตแล้วสุดท้ายก็มาหยุดอยู่กับการเป็นกุลีก่อสร้างหนุ่มบุญเที่ยงสู้งานไม่เลือกประเภทเพื่อความอยู่รอดเพราะความยากจนทำให้เขาต้องดิ้นรนต่อสู้อย่างหนักนับตั้งแต่เรียนจบออกมาจากวัย 12-13 ขวบที่เริ่มรับจ้างเลี้ยงควายต่อมาก็มาขายแรงงานเป็นกุลีอยู่กับการก่อสร้างจนกระทั่งล่วงเข้าวัย 20 ปี ว่ากันตามตรงถ้าหากเขาไม่ใช่เป็นคนเสียงดีแล้วก็เห็นทีต้องจมอยู่กับงานกุลีไปเรื่อยๆก็เป็นได้แต่เดชะบุญความที่หนุ่มบุญเที่ยงมีเสียงที่นับว่าเป็นพรสวรรค์ระหว่างที่เขาทำงานเป็นช่างก่อสร้างเขาก็ได้เข้าประกวดเลียนแบบเสียงไวพจน์เพชรสุพรรณทางทีวีสีช่อง3แต่ครั้งนั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ดีเขาก็ไม่ได้ท้อถอยเขาได้นำความต้องการอยากเป็นนักร้องไปเล่าให้กับเล็กห้องเย็นนักแต่งเพลงและผู้กว้างขวางในวงการซึ่งเคยสนับสนุนประกายเพชรสรหงษ์ให้โด่งดังมาแล้วจากนั้นหนุ่มบุญเที่ยงจึงได้เริ่มงานร้องเพลงครั้งแรกของเขากับวงดนตรีธารานุสรณ์แต่ทำอยู่ได้แค่ปีเดียวเขาก็ต้องกลับมาทำงานก่อสร้างอีกเพราะว่าวงล้มจากนั้นเขามีโอกาสได้ร่วมงานกับวงดนตรีลูกทุ่งทีวีที่วงนี้เองที่เขาได้รับการตั้งชื่อนักร้องว่าธงชัยนครราชแต่ยังก่อนครับในช่วงนั้นเขาเดินสายกับวงดนตรีลูกทุ่งทีวีได้เพียง2 เดือนก็ต้องออกมาเป็นกุลีต่อไปซึ่งในจุดนี้ข้อมูลไม่ได้บอกไว้ว่าทำไมต้องออกจากวงมาธงชัยนครราชออกมาจากวงลูกทุ่งทีวีและห่างเหินจากวงดนตรีนานถึง2 ปีเต็มในระหว่างนี้มีครั้งหนึ่งเขาได้เดินทางกลับบ้านและคิดอยากจะประกวดร้องเพลงอีกจึงไปสมัครประกวดกับทางสถานีวิทยุวปท3โคราชแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ร้องเพลงในบรรยากาศที่ผู้คนพลุกพล่านแออัดยัดเยียดกันเขารู้สึกแปลกๆก็เลยคลำดูกระเป๋าปรากฏว่าเขาถูกล้วงกระเป๋าและไม่เหลือเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียววันนั้นเขาจึงตัดสินใจไม่ร้องเพลงประกวดและต้องเดินเท้ากลับบ้านเป็นระยะทาง90 กิโลเมตรซึ่งต้องใช้เวลา1 วันกับ1 คืนเต็มๆเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยลืมเลือนในเวลาต่อมาเขาได้นำเหตุการณ์ระทึกใจนี้มาเล่าให้กับเล็กห้องเย็นฟังเล็กห้องเย็นก็เลยจัดการให้เขาอัดแผ่นเสียงชุดแรกในชีวิตซึ่งประเดิมด้วย2เพลงแรกก็คือเพลงคิดฮอดบ้านและเพลงลูกจ๋าพ่อลาก่อน
สมคิดแท้นอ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  โตตีตองเสียงพินโตตีตอง โตตีตองเสียงพินโตตีตอง ลงไปทงเห็นข้าวเขียวเขียวมีลูกสาวคนเดียวยายลงไปทอ
สองเพลงแรกนี้ไม่ถือว่าดังนักแต่ในแถบอีสานก็เป็นที่รู้จักกันดีต่อมาไม่นานธงชัยนครราชได้มีโอกาสอัดเพลงอีกในเพลงลูกเขยมาแล้วและอยากมีเงินเดือนในช่วงถัดจากนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่วงดนตรีของครูจำรัดวิภาตวัฒน์และพรชัยบุญเรืองอีกครั้งซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับสัญญาสายันประกายเพชรสรหงษ์และรังสีบริสุทธิ์ในวงนี้เขามีโอกาสได้อัดเพลง2เพลงคือเพลงเป็นของใครมาก่อนและเอาให้มันแน่หลังจากออกจากวงดนตรีเขาก็ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากเล็กห้องเย็นและได้เปลี่ยนแนวเพลงจากแนวไวพจน์เพชรสุพรรณซึ่งบันทึกเสียงในช่วงแรกมาเป็นแนวของตัวเองเพลงชุดแรกที่เขาหันมาร้องในแนวของตัวเองก็มีเพลงเสียแรงรักมนรักหาดดอนจันทร์คมเคียวหนุ่มสุพรรณลูกแตงอ่อนและหนุ่มท่าจีน
ดาวเอ๋ยดาวสาวสวยอย่างน้องถ้าจีนไปถึงแม่กลองขึ้นลองมีแต่ คนสวย ไม่เด่นเหมือนดาววับวาวจนพี่งงงวยพี่บอกรักน้องยิ้มด้วยโชคอำนวยคนสวยใจดี
ซึ่งปรากฏว่าเพลงชุดนี้เป็นที่กล่าวขวัญอย่างอึงคนึง มีเพลงที่มาแรงโด่งดัง เช่นเพลงเสียแรงรักและมนรักหาดดอนจันทร์ต่อมาธงชัย นครราชได้มีโอกาสอัดแผ่นเสียงอีก7เพลง คือเพลงศึกที่รบยาก เหล็กแข็งเงินง้างทาสรักเทวี แก้วตาแก้วใจ มีคู่เสียเถิด เธอเป็นของฉัน และทันสมัย ซึ่งเป็นผลงานเพลงที่แต่งโดยเล็กห้องเย็น และโพพินพรสุพรรณ ในช่วงปลายปี 2520 ธงชัย นครราชมีผลงานออกมาใหม่ คือเพลงคนคลุกขี้ควาย แต่งโดยอาจารย์หนุ่มหนองรี ต่อมาก็มีเพลงคลุกกะปิ ซึ่งเล่ากันว่าเพลงนี้เข้าท่าถึงขั้นได้เข้ารอบสุดท้ายของการประกวดแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเมื่อปี 2522 อีกเพลงที่กระแสตอบรับดีมากของธงชัย นครราชก็คือเพลงดอกท้อที่รัก ธงชัย นครราชเคยตั้งวงดนตรีอยู่ระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องยุบวง เพราะแรงหนุนส่งไม่ต่อเนื่อง จากนั้นเขาก็ได้ไปอยู่กับวงดนตรีไวพจน์เพชรสุพรรณนานถึง 7 ปี พอไวพจน์ยุบวงธงชัย นครราชก็ไปอยู่กับวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์ว่ากันว่าธงชัย นครราชมีผลงานบันทึกเสียงไว้ไม่ต่ำกว่า 40 เพลง แต่ใน YouTube หาฟังได้ราวๆ 20 เพลง ตัวอย่างเพลงที่น่าสนใจของธงชัย นครราชก็เช่นเพลงเศร้าเสียงซอ ทุ่งรักนาร้าง ทันสมัย บุญพี่ไม่ถึงน้อง เป็นต้น ชื่อเสียงและข่าวคราวของธงชัย นครราชขาดหายจากวงการไปหลายสิบปีแล้ว บางกระแสก็เข้าใจว่าท่านเสียชีวิตแล้ว เพราะติดต่อไม่ได้เลย แต่เมื่อราวๆ 4 ปีก่อน มีคนให้ข้อมูลทางคอมเมนต์ YouTube ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ และใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหากท่านมีชีวิตอยู่จะมีอายุ 75 ย่าง 76 ปี อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงข้อมูลบอกเล่ากันทางออนไลน์ ทางเราไม่อาจฟันธงได้นะครับ ว่าจริงเท็จแค่ไหน หากใครรู้จักหรือมีข้อมูลเกี่ยวกับธงชัย นครราช นักร้องดังเสียงดีในอดีตท่านนี้ก็ส่งข่าวมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและภาพประกอบจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้อง ฉบับเดือนเมษายน ปี 2519 และฉบับเดือนธันวาคม ปี 2520 ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณภาพและคำปรึกษาจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง ขอบคุณมากครับ